เอาพร้อมยัง เอา
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดี
ับครับ
FC สหายได้ดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแถวคลองบางป่าคือเก่าคลองเจ็ด มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เสียนกอบครับผม นะครับพี่น้องโอ้นี่แดด คักอีเดียแต่แดดบ่แห้งคือไอ้ อาทิตย์ที่แล้ว บ่ได้มาลงเนาะคลิปที่แล้วครับ
อาทิตย์
คลิปที่แล้วมัน
หยังอีก
ไอ้ บ่ได้มาลงครับมันลงแต่คลิปที่แล้วพุ่นนะครับเพราะว่ามาตกฝนฮ้อนแห้งเดี๋ยวถอดเสื้อ แต่มารอบนี้ว่าปานใดครับก็แดดแห้งแต่ว่ามีลมเย็นพัดบ่อยๆอยู่ครับมันก็โอเคครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้ก็กับข้าวครับ คือเก่านะครับ
ทอดปลากรอบพี่น้อง
ทอดปลาครับกินได้บ่โตเก่าครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเมนูแล้วครับเนาะ เปลี่ยนครับผม
สุดยอดน้ำตำทั่วพี่น้อง
นี่ตำทั่วครับผมนี่ตำบักหุ่ง
ความแซ่บอยู่หม้องนี้แหละ
คือเก่าครับขาดไม่ได้ ต้มปลาครับ
ล้างคอพี่น้อง <laughs> แก้คาว
ต้มปลาคือเก่านะครับ มาพี่น้องไหมตอนนี้ก็เป็นบ่ายแล้วบ่เนี่ย มันก็เริ่มสิเข้าบ่ายแล้วเนาะก็มากินข้าวเหมือนกันครับผมมาจากแซ่บเหมือนกันครับ กินตามกลางบรรยากาศแดดร้อนๆเลยครับ มาพี่น้องมาครับจะแซ่บกันครับ แต่ส่วนนี้ก็บ่ได้ถ่ายตอนตกเป็ดให้บ่เนาะครับเนาะกับเมืองบรรยากาศรอบข้างเอาเนาะครับเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บกันครับ
มันใส่อีกเว้ย
เดี๋ยว
บ่ต้องรู้ <laughs> เนี่ย ได้ป่ะ โอ้ยอย่ายกขึ้นมาเด้อ
โอ้ยพี่สิบ่ได้กินบ่เขา
มันเขาน้ำแกงไหมเฮ็ดกูเสียเยอะคน
บ่ได้กินบ่เขา ปลาหน่อยเด่น
เขาน้ำแกงนะ
กำลังแซ่บ
บ่ต้องแปลกใจได้พี่น้องมื้อนี้มี3สนอ3 สอ3 สอ 3สนอ
สามสอสามสอ มันเป็นสนอได้สามสอ มื้อนี้สอสามมาหาครับมื้อนี้สอที่สามมันมาหา สอสหายหน้าดินวงเล็บกินเกลี้ยง ว้า
เอาอย่าไปเด้อ เอาปากไป เอาตำเพื่อไป
มันก็ตกน้ำมันเนาะเว้ย
เอาไปยังมาตกดี
แน่
จะไปจำแห้งมันหน่อยไหม
จำแห้งขวมตัวเนาะ มาพี่น้องแซ่บๆกันครับ
เอาไปจกเอาเขาเมื่อไหร่จก
เอาว่าคำเขาน่ะ เฮ้ยโซโล่ได้บัน
ผักจากสวนคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าปลูกไว้
ปลูกไว้นะข้างทางเขาแหละ
เฮ้ยปลูกไว้จะต้นเดียวว่าข้างๆ เขตคุมีนี่ล่ะ มาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ บรรยากาศร้อนๆตำบักทั่วเผ็ดๆต้มปลาว่าเป็นต้มเอียน ไปนี่คือขนาด หอมมันก็เผ็ดจวดบานนี่จัง อีหลี กดแหงหลาย
แซ่บ มาเช้าเช้าแล้วครับ เบิดเมียงเท่านั้นความแซ่บ
ใส่ปลาทูยกต้นมาใส่
เอ้าแก่ข้าวเราบ่นี่แก่ข้าวเราบ่นี่ คือว่ามาแก่ข้าวแน่
เอามาแม่
ว่ายังมันขาดยังล่ะ โอ้ว่าอยู่มันเป็นหยังคือบ่แซ่บๆนี่พี่น้อง
ใส่บ้าง
เรื่องแก่ข้าวว่าอยู่ว่ะ
นี่ไม่แก่ข้าวพี่น้อง แก่ข้าวไอ้ สูแดด
หวานเด้อพี่น้อง ใส่เหล้าขาวเย็นๆ นี่พี่น้อง
เย้
แก่ข้าวจะบวกเลยพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บ ถ้าได้ใส่เข้าไปโบกนึงแล้วโอ้ยจะแม่นกินข้าวนี่แซ่บหลาย
โอ้ย จุ๊บเป็ดอะไรอ่ะ
พริกเหรอครับ มันต้องของน้าหัวแม่นนี่ กินโกโลลงไปนี่ลงใหม่เลย
ให้ครับผม
เอาอยู่เอาอยู่
หอมมันนะ ใบมะกรูดทอด
หนังเข้มพี่น้อง
ยัง
ยังบ่เบิดเอามาแต่บ้านพี่ก็
มาถือข้าวไปเฮียงมาบ้าน
โอ้ยจะยกขึ้นมา
เดี๋ยว พวกนั่งแซ่บของอยู่ เมื่อกี้ จุดทุบบักก้อนเกือบตกน้ำเมื่อกี้นี่
อืม
ใครรู้มันยังข้างจะรออยู่ ตกน้ำนี่ไห้แท้งุ่มบ่ได้ ต้มเกียนว่ะ ตันครัวจังไว้นี่แม่นต้มเกียนได้เลย ครัวเครื่อง
ใบมะกรูดกรอบพี่น้อง หอม ทอดประกอบ
เมื่อพี่น้องที่เขา โอ้จังพี่น้อง เด็ดแสบฮ้อนอยู่น้ำกันเบิดช่วงนี้ คัก นี่มันมาสร้างเงี้ยพี่บ้านนี่ ฮะ
โอ้กินน้ำแหน่เปล่าเว้ย
จะยุ่งไฟนี่
บ่
โอ้พี่แม่
อืม
อุตส่าห์มาเสียงไว้ยังน้ำมาอยู่เนาะโว้ย
จะอยากกินนี่เมีย
เอาสัตว์เนาะ เอานี่กำลังเสียบนี่เนาะ เฮ้ย
นี่เรามองหน้า มองหน้ากับเอาไม้กาด ไม้กาดปูนเนี่ย นั่งเจ็บด่างเลย
ก็ไม่ของเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดไว้ ของสหายนานี่แหละครับเฮ็ดไว้
มา ไปตีงานมาเอามา เอา
นี่บ่ เอาไปตักเลยพี่น้องเนี่ยเอาไปตักนี่ละ ดึงถือรู้เลยนะ
อืม
สิบ่เฮียดอก
อืม
เนี่ยเอาข้างไปนะครับเพราะว่ากินเขาอยู่
อืม
โอ้ยเนาะอย่างกันต้องสองคนเนี่ยฮะ
โอ้
มากินข้าวมาเบิ่งคาเฟ่กัน
จักอีหยังไปอ่ะ
โอ้ใช่กัน
มาอันนั้นครับตายตีอยู่ไหม
เนี่ย
อืม
เนี่ย อ๋อ
น่าได้กันเว้ยเอ้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
กอดไว้อยู่นี่แหม่ ไม่ว่าแถวบ้านยาก
ไปโกงเนี่ย อืม อืม กูมึงนี่
กูนั่งวะ
กูเจ็บดาก กูเจ็บดากกู
โอ้ย
ก็สี่เนี่ย
เนี่ยไอ้อะไรก็เอ็ดแขนกูโกงกันมั้ง
โอ้ยทำไมคุณเขียนโกงว่าบ่
ใบมะกรูดนี่ กรอบแฮะ
มันหาต้นมาทอดเด้อ มันหาต้นมาทอดแล้วกรอบมัน
เออทอดหนังเป็นอะไร หนังมะกรูดนะ
ประกอบไม่นี่แหละ